ทำนายฝัน ช่องต้องมนต์ ฝันว่าตีระฆัง หรือได้ตีฆ้อง ฝันว่าเห็นฆ้องใหญ่ ฝันเห็นคนตีระฆัง พร้อมเลขเด่นเลขนำโชค หากท่านฝันเห็นฆ้องได้ตีฆ้อง หรือตีระฆัง ถือเป็นเรื่องที่ดี เพราะว่าจะได้รับข่าวดีในเร็ววัน เกี่ยวกับหน้าที่การงาน เช่นท่านอาจจะได้รับการเลื่อนตำแหน่ง ได้รับเงินเดือนขึ้น ได้ปรับเงินเดือน หรือได้โบนัสก้อนโต และหากหญิงมีครรภ์ หากฝันเช่นนี้หนา ก็จะได้บุตรชาย เป็นบุตรที่ดี หรือหากเป็นผู้ชาย และเป็นชายโสด ก็จะได้พบเนื้อคู่ที่มีศักดิ์และเกียรติยศสูงกว่าหนา ทำอะไรก็มักจะมีโชคในช่วงนี้ แต่ก็ต้องระวัง หากฝันว่าเห็นคนตีระฆัง ไม่ใช่เราตีเองนะ เห็นคนตีระฆัง อันนี้ต้องระมัดระวังให้มาก ทำนายฝันได้ว่าช่วงนี้อาจมีคนที่กำลังเดือดร้อน เข้ามาขอความช่วยเหลือจากคุณ อาจจะเป็นทั้งเรื่องที่ดี หรือเรื่องที่ร้ายก็ได้ และหากท่านเชื่อในโชคลางนั้น เลขเด่นก็คือ ศูนย์ เลขรองก็คือ แปด เลขเด็ดเพื่อการเสี่ยงโชคคือ ศูนย์หก ศูนย์แปด ศูนย์เก้า หนึ่งศูนย์สอง เจ็ดศูนย์แปด สองศูนย์เจ็ด ขอให้ท่านได้รับโชคและลาภลอย สาธุ